สวัสดีครับอาม่าวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ทำกวนเจียงค่ะ อันนี้ คือถั่วลิสงนะคะ ไปต้มแล้วไปปั่นหยาบๆ ถั่วลิสง ประมาณแปดขีด อันนี้คือเผือกนะคะ เผือกหัวหนึ่งเก้าขีด อันนี้คือ อันนี้คือมัน เอ๊ะ เขาเรียกอะไรมันแก้วเขาเรียกมันแก้ว
หัวชิด อ๋อมันเจล มันเจล
อันนี้คือหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
มันมันแก้วเรา เราใช้หัว เอ่อ เก้าขีด มันแก้วเก้าขีด อันนี้หัวไชเท้าโลหนึ่งค่ะ สี่ เราผสม หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนะคะ เอามาผสมรวมกันเลย
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
กวงเจียง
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 โอ้ที่เขา
เจค่ะ เจค่ะ
วันนี้เป็นอาหารเจอยู่นะครับท่านผู้ชม
อ่า
วิธีทำทำยากไหมครับ
เนี่ยลองดูดิ
อืม
เอาผักสามสี่อย่าง เอามาเคล้ารวมกันก่อนนะคะ
อืมอันนี้คือสูตร original แล้วก็เป็นสูตรที่แบบโอ้โหพรีเมียมเลยฮะ พรีเมียมยังไงท่านผู้ชมก็เนี่ยครับดูเอาเลยครับ จะเน้นเกี่ยวกับเจจริงๆเลยนะครับ
เอาเอามาคนให้ทั่วกันก่อน
โอ้โหก็เห็นก็น่ากินแล้วอะ กินดิบๆอย่างนี้ได้เลยไหมครับ หอมมากเลย
ยังไม่ได้
นี่ขนาดยังไม่ได้เอาไปทอดนะครับท่านผู้ชม ก็แลน่าน่ากินแล้วอะ เอามาผสมกัน คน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 
คนให้เข้ากันก่อน
โอ้โหแลดูง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
งานจุกจิกมันเยอะ ไม่ยากไม่ยากอะแต่งานจุกจิกจุกจิกมันเยอะ
ส่วนผสมมันเยอะไงครับ มันถึงได้อร่อยครับ
มาผสมกันเสร็จแล้วนะคะอันนี้ใส่น้ำมันงานะคะ อันนี้น้ำมันงา
น้ำมันงาสปอนเซอร์เข้าได้ครับ
ใส่น้ำมันงาก่อน
หอมมากน้ำมันงา หอมหอม ทาอันนี้ทาทั่วๆเลยนะเนี่ย
ใส่น้ำมันงาแล้ว อันนี้น้ำตาลทรายนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เกลือไอโอดีนนะคะ
เกลือไอโอดีน
หนึ่งช้อนชาเต็มเต็ม
ช้อนชา อันนี้
อันนี้
พริกไทย
เดี๋ยวพริกไทยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่
อ๋อพริกไทยขั้นตอนสุดท้าย
อันนี้ อันนี้เขาเรียกหัวผักกาดหวานกรอบๆนะคะ
หัวไชโป๊นั่นเอง
หัวไชโป๊ อ่าเอาต้องเอาไปล้างก่อนนะคะทำความสะอาดก่อนแล้วบีบให้แห้งๆ
นี้เอาไปสับนะฮะสับบด
ไม่มันมาอย่างนี้แล้วเราไปล้างก่อน หลังจากนั้น เราก็จะใส่เห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมไอ้ไปคั่วแล้วค่ะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมมาก
เห็ดหอมเสร็จ <laughs> อันนี้ ใช้ ผักชีฝรั่ง กับ อันนี้ ขิงใช่เดี๋ยวยังเดี๋ยวก่อนนึงใส่ ใส่ไปเถอะ ขิงใช่
ขิงใช่ก็ใช้กะเอานะครับท่านผู้ชม ตามปริมาณ
ขิงใช่เสร็จแล้วก็ ใส่พริกไทยป่นนะคะ ห้าช้อนชาเต็มๆเลยนะคะช้อนชาแบบนี้ค่ะ
ช้อนชากาแฟเนี่ยครับ
ใช่ ห้าช้อนชาเต็มๆ อุ้ย คลุกเคล้ากันก่อน ให้ทั่วก่อน หอมพริกไทย หลังจากนั้นเราใส่ อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ
แป้งสาลีอเนกประสงค์
แป้งสาลีอเนกประสงค์ นี่แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้ากี่ขีดเนี่ย
อันนี้สามขีดครับ
แป้งข้าวเจ้าสามขีด แป้งมันสองขีด
แป้งมันสองขีด
พูดไม่ชัดอันนี้แป้งมันสองขีดค่ะ ผสมแป้งสามอย่างนะคะ
คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆผสมรวมกัน
คลุกเคล้าแป้งกับผัก อย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมกันแล้วแหละเยอะแยะเลย มันแก้ว หัวใหญ่หัวหนึ่งหัวเล็กหัวหนึ่งเก้าขีด หอมมากค่ะ หอมน้ำมันงานะคะ
ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับทำขายก็ได้ทำทานเองที่บ้านก็ได้นะครับสำหรับคนที่เคร่งครัดในการทานอาหารเจก็ สามารถเอาไปทำทำทานได้เลย รับประทานได้ทำขายได้ก็ รับรองอร่อยแน่นอนสูตรนี้รับประกัน
ทีนี้ลืมบอกถั่วถั่วลิสงประมาณเจ็ดขีดค่ะ
ถั่วลิสง
เอาไปต้มก่อนต้มแล้วเอาไปปั่นหยาบหยาบไม่เป็นเม็ดค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาห่อกัน
อืมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการห่อกันนะครับว่าเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไป
หลังจากนั้นเราก็มาห่อนะคะหลังจากเราคนเสร็จแล้ว
อืมก็มาวางไว้ตรงนี้ห่อเหมือนหอยจ้อเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นของเจนะครับ จะไม่มีพวก เนื้อสัตว์
เค็มพอดีเลย
คืออร่อยจะไม่ไม่ไม่แพ้อาหาร อาหารโชว์เนาะที่เรียกอาหารโชว์หมายถึงว่าพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ย สำหรับคนที่รักษาสุขภาพอ่า
ดีท็อก
ว่าว่า
ในสิบวันถือโอกาส เหมือนกับกินเจ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกับไล่ขับขับไล่สารพิษออกอะไรอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชม
ดีท็อก
อืม
อย่างนี้เขาเรียกถือโอกาสกินเจเลยใช่ไหม
ใช่ปีปีละหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับเป็นการพัก อวัยวะในร่างกายเราอะให้มันพักผ่อนบ้างเพราะว่ามันย่อยเนื้อสัตว์มาทั้งปีแล้ว
ถูกต้อง
อันนี้มันก็เป็นการช่วยเหลือไม่ให้แบบ กระเพาะลำไส้เราทำงานหนัก อืมเนี่ยแต่อันนี้มันยังห่อง่ายกว่าหอยจ้อนะเพราะว่ามันจะ ชิ้นใหญ่ๆนะครับไส้มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาห่อ ครับ แค่นี้เองเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะเอามาวางไว้ใน ซึ้งนึ่ง ซึ่งมีขนาดใหญ่ เป็นอย่างนี้นะครับ อืม สวยๆอย่างนี้เลย อ่ะเดี๋ยวจะห่อให้ดูอีกอันหนึ่ง นะครับเผื่อท่านผู้ชมดูไม่ทันก็รีเพย์ย้อนกลับไปดูซ้ำๆได้นะครับ แล้วอยากจะมาชิมทำยังไงเนี่ย เอฟ ซี อยากจะมาชิมทำไงฮะ
ให้ เอฟ ซี มาเลยซอยยี่สิบเจ็ด บ้านเลขที่เก้าสิบสี่
อืม ตามมาชิม
มาชิมได้
สามารถตอบคอมเมนต์มาได้นะครับ กดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป เพราะอาม่าเขาชอบมีสูตรลับๆเรื่อยเลย
เดี๋ยวเราก็ ดู วันหนึ่งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร
อืม นะสภาพอย่างนี้แล้วก็หอมมาเอามาเป็นอย่างนี้ อืมแล้วเดี๋ยวก็เอาไปนึ่ง ครับไปดูขั้นตอนตอนต่อไปเลย อ้าวหลังจากนึ่ง
ยี่สิบแปดนาที ก็สุกแล้ว
สุกแล้ว
พอสุกแล้วมันจะแข็งแข็ง
อืม สุกแล้วแข็งๆ ก็มาเทลงในกระด้ง
เราจะเล่นกายกรรม
กายกรรมเป็นยาง ออกมากลายเป็นสภาพแบบนี้ อืม นี่ครับท่านผู้ชม ทำคล้ายๆหอยจ้อเลย
ร้อนค่ะ
ร้อนครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนต่อไปว่าจะเป็นไงต่อ หลังจาก เอามาวางไว้ในกระด้งแล้วต้องรอให้มันเย็นนะฮะอันนี้
ไม่เย็นก็ทอดไม่ได้
อ๋อไม่เย็นก็ทอดไม่ได้เนาะ ไปดูขั้นตอนต่อต่อไปเนาะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
ทำน้ำจิ้ม ใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ ใส่แค่นี้พอ
ใส่น้ำหน่อยนึง แล้วอะไรต่อครับ ใส่ประมาณนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้วัตถุดิบก็จะมีมะขามเปียกเห็นไหม น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือน้ำส้มสายชู นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวก็ดูว่าเราจะใส่อะไรก่อน
ใส่เกลือลงไปเลยหนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ อันนี้น้ำส้มค่ะ
ส้มสายชู
น้ำส้มอสร น้ำตาลปี๊บ
ค่อนข้างเหนียวหนึบหนับ ตาลปี๊บ ใส่ไปแล้วน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บลงไป
ในน้ำมะขามเปียกค่ะ
น้ำมะขามเปียกลงไป
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกวน
กวนในเตานะครับ อ่ะ ต้องคนให้มันเข้ากันก่อน ถึงจะเอาไปต้มใช่ไหมฮะ
มาเคี่ยวในกระทะในในเตา
โอ้โห อ่ะ
จะเดือด
เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด เท่านี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ทำไปแล้วบ่นไปนะทำไปแล้วชิมไป
เราจะใส่น้ำส้มนิดหนึ่งกัน กันมันจะเสียนะคะต้องใส่น้ำส้มลงไปนิดนึง คนจนกว่าจะไม่มีกลิ่นน้ำส้ม
เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วนะครับ
น้ำจิ้มต้องให้เดือดนะคะเดือดปุดๆอย่างนี้เลย
โอ้เดือดเดือดเลย
เดือดสักพักหนึ่งกลิ่นน้ำส้มก็จะหายไป กลิ่นน้ำมะขาม ก็จะกลายเป็นหอม อันนี้ก็สามรสนะมีทั้งเค็มเปรี้ยว
อ่า หวาน
หวาน
อ่าแล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อครับเนี่ยขั้นตอนต่อไป
ต่อไป ซี อี โอ ก็จะทำการชิมค่ะ ตอนนี้ เดือดสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ หัวป่น
ใส่ถั่วป่น
ใส่พริกป่น พริกป่นอันนี้เรามาคั่วเองนะคะ ซื้อพริกมาตากแห้งที่ที่พริกพริกเขา พริกแห้งพริกพริกพริกจินดาแห้งอ่ะแล้วเรามาล้างล้างเสร็จแล้วเราก็
เขาเรียกพริกพริกจินดา
ล้างเสร็จแล้วตากแดดแล้วเรามาคั่ว
หลังจากนั้นก็เอามาหั่นเป็น ชิ้นเป็นคำๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เอาลงไปทอดเลย โอ้โหแค่ลงเอาลงไปทอดนี่ก็ หอมแล้วนะ
ทอดให้กรอบเลยนะคะ
ดูท่าทางจะสุกเร็วนะเนี่ยแป๊บเดียวเอง หอมเลยครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ทานเจนะครับก็สามารถทำแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ อันนี้ต้องวางไว้ในช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟิตครับ
ช่องธรรมดา
ช่องธรรมดา กินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อืม ทอดแป๊บเดียวเองเหลืองแล้ว
มันหวานเนี่ยข้างในอ่ะ มีมันแก้วเงี้ย หัวไชเท้า
นี่ก็หลังจากที่เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลย ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กวงเจียงทอด สูตรลับๆของอาม่านะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะคือน้ำจิ้มนะครับ รสแซ่บๆตัดเลี่ยนได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ จิ้มอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม จิ้มอย่างนี้เลย นี่ครับเรามาดู กรอบนอก นุ่มใน อร่อย น้ำจิ้มมันมีรสชาติ เผ็ดแล้วก็มีถั่วหอมหอมถั่ว แล้วก็ หวานเค็ม ครบเลยอ่ะ
พอดีไหม
อือหือ อร่อย สุดยอด สำหรับคลิปคลิปนี้จะฝากอะไรไว้ให้ให้กับท่านผู้ชมไหมครับครับอาม่า
คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะโดยสมบูรณ์นะคะ
อืมยังไงต่อครับครับ
ก็ ขอให้เพื่อนๆกินเจอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ก็คืออาหารเจวันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่อง หมี Channel นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมไปจัดการให้ท่านผู้ชมนะครับ อือ อร่อยอร่อย ท่านผู้ชมเนี่ย
แล้วรสชาติล่ะ
สุดยอดเลย อือหือดู เนี่ยโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยมันแซ่บตรงที่เฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหสีสันแบบ
แซ่บ
น้ำลายไหลอ่ะ
น้ำน้ำมะขามเราคั้นเองครับ
อือหือ แซ่บๆอ่ะเนาะ ลองไป
เข้มข้น
ทำดูนะครับ แล้วก็ทำประกอบอาชีพก็ได้ทำทานเองก็ได้ สุดยอดเลย
ไม่ต้องพูดเยอะ แค่มองตาก็เข้าใจ เธอคือคนเดียว ที่จะอยู่ข้างกันไม่ไป ผ่านร้อนผ่านหนาวฝนดาวและแดดไฟ เราจะไปไปด้วยกัน ไปด้วยกันกับหมีTV1 ไม่มีวันจะทิ้งกันจับมือไว้แน่น